วันหน้ามันมารบกวนวันนี้
ให้ใช้เส้นทาง
ข้าวที่ก็ได้ได้เลยจำนวนคนเวลาออกมา
หนึ่ง โอ้สอง สี่ห้า กี่คน สองหกสี่คน
หกคนเลย
เก้าเก้า สอง สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ยี่สิบ ยี่สิบ
นับแล้วนับแล้วนับแล้วแล้ว
สามคนนั่น
แต่ละคน
เออฟังดู
อายุเป็นกลุ่ม
ไม่แล้วเวลาเข้าที่เกิดเหตุพยายามเข้าสองคนนะอย่าเข้าคนเดียวขอร้อง
เข้าไปเป็นผู้บัดดี้นะให้มีผู้บัดดี้เข้าไป
มองหน้ามองหลังกัน แล้วก็ดูพื้นด้วย
แต่ละที
ไม่ถ้าลงไปแล้วครับคนห้าคนอะไรจับบอสกันไปเลยจุ้งกันไปเลย นอกว่าอยู่แยกกันเรียบร้อยเลย